กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ FC ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็อาจจะ มาสายมาเย็นหน่อยมาหน้าหน่อยนะครับ FC นะฮะแต่ก็ถ้าปิดกันก่อน แต่ว่า4 โมง 5 โมงอะไรเงี้ยผมก็จะ รีบส่งให้เลยภายในวันนี้นะครับถ้าส่งไม่ทันก็อาจจะ ติดค้างไปในวันพรุ่งนี้นะครับ FC นะครับผม วันนี้ มาโปรพิเศษให้นะครับเนื่องจากผมจะต้องหาเงินทุนนะครับหาเงินทุนในการที่จะซื้อพระในมหกรรมงานประกวดที่พิษณุโลกนะฮะวันเสาร์นี้นะครับผม เคยเปิดราคา 3,000 4,000 5,000 อะไรเงี้ยทั้งนั้นเลยนะแล้วมีทั้งของใหม่ที่ยังไม่ได้ลงด้วยนะครับอันไหนที่ราคาที่ว่ามาไม่แรงผมก็จะมาโปรให้วันนี้เอาพิเศษ 2,000 1 แถม 1นะครับ FC นะฮะ 2,000 1 แถม 1นะครับเริ่มเลยที่องค์นี้นะครับเนี่ยเป็นพระอะไรไม่รู้เหมือนกันนะฮะ พระกุนะไม่กล้าพูดเพราะไม่รู้จักเลยว่าอะไรนะเปิดอยู่ 3,000 นะอันนี้เอา 2,000 1 แถม 1เดี๋ยวผมอาจจะไวๆนิดนึงนะครับ FC นะฮะเพราะเดี๋ยวจะเย็นมากนะครับผมแล้วก็อันนี้ มันหลุดจอง นะครับถ้าท่านยังไงท่านทักมาได้นะอยู่ในถุงอะผมน่าจะติดจองอะแต่ว่าหลายวันแล้วนานแล้วเนี่ยเป็นน่าจะเป็นอาทิตย์2อาทิตย์แล้วมั้งนะครับผมขายอะประคำเนี่ยเมตรละ300นะฮะเนี่ยผมรู้สึกผมจะขายไป 2,000 นะครับนะฮะแล้วเห็นเงียบๆไปนะครับผมจำไม่ได้เลยว่าท่านไหนเนี่ยนะครับไม่ได้ list รายชื่อไว้นะวันนี้เอา 2,000 แล้วก็1แถม 1 ไปนะครับ FC มีทั้งหมดประคำผงยานะครับ3 4 5 6 7 6 7 ลูก7 ลูกนะครับ7 3 21นะวันนี้เอา 2,000 แล้วก็แถม 1 ด้วยนะอันนี้หมายถึงว่า1 รายการ 1 องค์นะฮะทั้งพวงเนี่ยนะครับ FC นะไม่ใช่2ลูกนี้ 2,000 นะครับ FC นะฮะ ปิดตา เก่าๆผงคุกลักนะเปิดอยู่ 3,000 4,000 ตลอดนะเปิดอยู่ 3,000 4,000 ตลอดวันนี้เอา 2,000 1 แถม 1นะครับ FC นะดูเลขไอ้ดูอันนั้นเพิ่มก็ขอรูปเพิ่มทักมากันได้นะครับนะฮะ จอบนะฮะ จอบใหญ่ วัดวังสำโรงนะฮะจอบใหญ่วังสำโรงนะเขาตีมหนังที่1ห้วยเขนกับวังสำโรงนะแต่ผมไปเล่นเป็นวังสำโรงกันมานานแล้วนะพิมพ์นี้นะมีที่คล้ายๆกันอันนี้เขาจะใหญ่นะเขาจะใหญ่กว่าห้วยเขนนะใหญ่หนานะฮะแล้วเนื้อหาโลหะพระเนี่ยคือเหลืองอมเขียวนะกระแสพระเนี่ยกระแสพระแท้เนี่ย FC นะฮะพระแท้แน่นอนดูง่ายสบายตานะขายปกติเนี่ยขายไม่เคยต่ำ 2,500 3,000 นะครับ FC นะวันนี้เอา 2,001 แถม 1นะครับ FC นะฮะ 2,001 แถม 1 นะฮะ หลวงพ่อเพชรนี่นะครับผม ไม่แน่ใจว่าเอามาโปรหรือยังนะครับผมวันนี้ก็ยัง เอาไป 2,000 1 แถม 1นะฮะเนื้อเขียวๆเนื้อๆเลยนะครับ FC นะฮะ 2,000 1 แถม 1นะครับเนี่ยไปเจอตามตลาดพระตามงานประกวดเนี่ยเห็นยังเปิดราคากัน 4,000 5,000 อยู่นะฮะพิมพ์นี้นะครับนะฮะพิมพ์นี้นะ แล้วก็ องค์นี้น่าจะเป็นของใหม่ นะครับเนี่ยผมยังไม่เคยลงนะก็กะจะมาเปิดไว้เปิด 3,000 4,000 นี่แหละนะครับ พิมพ์นิยมหนัก2 บาทนะครับผมพิมพ์นิยมนะพิมพ์นิยมหนัก2 บาทเนี่ยนะฮะดูนะฮะมีฟันนะครับผมเนี่ยฮะพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ในตำนานที่เห็นอยู่ตามหนังสือสมัยก่อนนะครับ FC เนี่ยฮะเป็นพระที่แท้ดูง่ายมากๆเลยนะครับพระที่แท้ดูง่ายมากๆองค์นี้คุณว่าน่าจะได้มาจากไอ้ เพชรบูรณ์นะเป็นอีกองค์นะเป็นอีกองค์ที่ไม่ใช่องค์ก่อนนะ FC นะฮะนี่เป็นองค์ใหม่นะเป็นองค์ใหม่นะครับผมนี่ฮะหน้าใหม่ของวงการเลยนะฮะปกติอยากจะเปิดสัก เนี่ยพระเขาใช้นะ FC นะฮะรอยติดกงติดกาวนะพระอย่างเงี้ยพระมีประสบการณ์นะพระมีพุทธคุณนะฮะ FC นะปกติอยากจะเปิดสัก 4,000 นะวันนี้เอา 2,000 1 แถม 1 นะเอามาดึงหน้าพระเอามาดึงหน้าพระนะครับ FC นะพระแท้ดูง่ายๆนะครับผมนะฮะ แล้วก็พิมพ์ขี้ตาสี่ชายองค์นี้นะครับผมเอามาดึงหน้าพระนะมีมาต่อผมส่วน 2,000 ผมไม่ได้ขายนะเนี่ยผมรู้สึกจะเปิดไป 5,000 นะในวันแรกนะ วันนี้เอามาโปรนะยอมเลยนะครับผมทุนเนี่ยน่าจะเกือบ 2,000 นะครับผมเน็ตไว้ 3,000 เลยนะองค์นี้นะครับอ่ะวันนี้เอา2ให้ 2,000 1 แถม 1 ไปเลยนะทำไมถึงให้ได้ก็เพราะว่าพระในชุดเดียวกันเนี่ยถัวเฉลี่ยเนี่ยคือน่าจะคืนทุนไปแล้วนะครับในชุดเดียวกันที่เหมามานะฮะเพราะพระชุดนี้เนี่ยเป็นพระชุดที่ว่าผมไปเหมามา3ที่นะวชิรบารมีพิจิตรแล้วก็พิโลกนะครับผมนะฮะโดยถัวเฉลี่ยทุนแล้วก็ ให้ได้นะครับ FC นะฮะ เนี่ยนะครับก็เป็นโปรพิเศษไปนะครับ 2,000 1 แถม 1 นะครับ อันนี้น่าจะยังไม่เคยลง นะครับน่าจะยังไม่เคยลงนะฮะพิมพ์นิยมมือรองนะฮะโอ้โหเนื้อหานะครับผิวมะขามเปียกเลยนะครับ FC นะฮะโลหะด้านในก็เหลืองอมเขียวนะตามสูตรตามตำรานะครับผมสวยมากนะแต่ก่อนยังไงซื้อขายกันต้องมี 4-5 พันพิมพ์นี้นะครับผมอันนี้น่าจะเป็นชุดพิจิตรเหมือนกันนะชุดเหมาจากพิจิตรวชิระเหมือนกันนะครับเนี่ยนะฮะ ก็ให้ FC ไปแล้วกันนะครับผม 2,000 1 แถม 1 นะครับหาเงินทุนนะฮะไป ดูของใหม่ๆนะฮะหรือพระเผื่อจะได้อะไรที่แบบแปลกแตกต่างที่ไม่ใช่แบบสายหลอกเก่าบ้างนะที่มากำงานประกวดที่ โรงเรียนชายนะฮะโรงเรียนชายนะฮะ โรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคมนะฮะ จังหวัดพิษณุโลกนะฮะเสาร์อาทิตย์นี้นะครับผมแต่เขาก็มีวางกันตั้งแต่วันศุกร์นี้แล้วล่ะ FC นะฮะอันนี้พิมพ์ปุ้มปุ้ยเลยนะฮะเนี่ยครับพิมพ์นิยม A นะครับพิมพ์นิยม A นะครับผมนะฮะนี่นะดูเนื้อหานะครับจริงๆแล้วอ่ะพระพิมพ์แปลกๆเนี่ยนะพิมพ์แปลกๆอย่างนี้นะแต่ก่อนเนี่ยเวลาที่ผมเปิดกลุ่มอนุรักษ์สืบสานนี้นะโอ้ขายดีมากแล้วตีไปลงพิมพ์ช่างชาวบ้านนะเพราะก็เป็นพระแท้ดูง่ายนะคำว่าอนุรักษ์สืบสานนี่ก็คือแบบเน้นสายอนุรักษ์เน้นสาย พระเก่าไว้ก่อนเล่นสายเนื้อนะไม่ได้เน้นพิมพ์นะฮะแล้วดูใต้ฐานดินะฮะ FC นี่ฮะจุดตายที่ใต้ฐานเลยนะฮะพระอย่างนี้ก็ มาร้อยก็แท้ทั้งร้อยองค์แหละนะครับผมนะฮะ นะครับจากประสบการณ์จากความคิดของผมคนเดียวเลยนะไม่อ้างอิงใครเลยนะครับจากประสบการณ์นะฮะ นี่นะครับคนสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้พระเขาเน้นเล่นใช้พระเก่านะ เน้นเนื้อนะ ไม่ได้เน้นพิมพ์นะไม่ได้เน้นพิมพ์ว่าพิมพ์จะต้องเป๊ะอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผมเพราะว่าจริงๆเรื่องพิมพ์เนี่ยมันพิสูจน์กันไม่ได้ไงว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาทำมา เขาสร้างมากี่พิมพ์นะฮะเราไม่รู้เลยนะความจริงเขาสร้างมากี่พิมพ์นะเราเหมือนกับเอามาแบบสมมุติกันเอาอะว่าเขาสร้างตรงนี้พิมพ์แค่นี้อย่างนี้อย่างนั้นนะฮะอย่างนี้คือพิมพ์นิยมไงแต่หน้าตาพิมพ์ทรงอะไรอาจจะออกแตกต่าง จากพิมพ์ที่ว่า พูดกันว่าเป็นมาตรฐานสากลนะฮะ FC นะครับ ถัดมานะครับพญาเต่าเรือนเนี่ยเพิ่งเปิดไป 4,000 เมื่อคลิปก่อนนะ เนื้อเขียวปัดเลยนะเนื้อเขียวนะ FC นะหาเขียวๆก็เก่าไปไม่ยากนะเจอบางทีเป็นเนื้อขาวๆเป็นเนื้อเหลืองๆแบบ ใหม่ๆอ่ะแล้วก็ไม่คมไม่นั่นแบบนี้นะครับ FC ไม่เก่าแบบนี้นะครับ FC นะฮะเอาไป 2,000 1 แถม 1นะครับวันนี้นะถ้าวันนี้ดูรีบๆเร่งๆก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับผมพอดีโอ้โหกว่าจะได้ทำคลิปนี้เพราะว่า วันนี้วิ่ง <laughs> หลายกระชอกเลยนะครับผม ตัวนี้เป็นเต่าตัวสุดท้ายที่ว่าติดจองแล้วนะแต่ว่าเนี่ย ไม่เห็น โอนไม่เห็นอะไรทักมานะหรือว่าท่านยังไงทักผมมานะเนี่ย <laughs> แต่ผมเชื่อว่าน่าจะหลุดจองไปแล้วล่ะนะครับผมใส่ถุงแยกไว้เนี่ย ตัวนี้นะครับนะฮะปกติก็ขายตัว 2,000 3,000 นะ FC นะฮะไม่รู้ว่าเคยโปรไปหรือยังนะครับผมเก่าขนาดนี้นะครับ FC นะฮะเต่ามีขานะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับผมนะผิวมันเทศเลยนะผิวมะขามเปียกแบบนี้นะครับ แล้วจะเรียกกันนะฮะนี่นะครับผมเอาไป 2,000 1 แถม 1นะครับ 2,000 1 แถม 1 กันไปเลยนะครับ แล้วก็มาอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะ พระล่วงหรืออะไรพระพิมพ์เปิดโลกอะไรเงี้ยผมไม่แน่ใจนะฮะเป็นชินนะเนื้อชินนะชินอะไรแล้วก็ตีชินเงินหรือเปล่านะเนี่ยเก่ามากเลยนะครับเนี่ย เหมาชุดนี้มานั่นแหละนะครับ FC ชุดวชิรบารมีนี่แหละนะครับเนี่ยนะ ดูกันนะ FC อยากดูรูปเพิ่มอะไรเพิ่มก็ นั่นกันมานะครับผมเอา 2,000 1แถม1นะครับดูไม่เป็นจริงๆนะครับ FC นะฮะ 2,000 1แถม1ไปนะครับเนี่ยโอ้พระเก่านะดูดีวางไว้แบบ ขี้มดตดยุงขึ้นเลยนะนี่ฮะเก่าจริงนะแต่ผมไม่รู้ว่าเก่าทันถึงกรุอะไรอย่างนี้หรือเปล่าหรือเป็นเกจิยุคหลังสร้างอะไรเงี้ยนะแต่ดูเอากันว่าเอาแค่เก่านะเร็วที่ชอบซื้อที่ใช่เลยนะฮะราคานี้นะครับ FC นะครับ เนี่ย นะฮะ ถัดมาก็นี่นะฮะเป็นพระกรุกันอีกเหมือนกันนะครับผม เนี่ยเป็นอย่างนี้เลยนะเป็นเนี่ยเหมือนปกโพนะครับแบบนี้นะเก่ามากนะ FC เนี่ยโอ้โหขึ้นกล้องส่องนี่โอ้โหเก่าจนผุนะครับผมก็ไม่รู้เขาเล่นกันยังไงแหละนะ เนี่ย แล้วก็ถ้าเอามาสายเราเนี่ย ก็น่าจะขายยากหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะผมไม่ได้เอามาเปิดแบบ 3,000 4,000 เนี่ยนี่เนี่ยดูดิความผุนะความผุความระเบิดนะเนี่ยนะครับเนี่ยพระเก่าจริงอะ แท้แน่นอนละผมดูยังไงก็แท้แต่แบบ จะเป็นกูไหนเขาเล่นกันยังไงแพงหรือไม่แพงเนี่ยเราก็ไม่รู้นะ FC นะแล้วเป็นพระที่เหมามาชุดนี้แหละรวมกับพวกชุดวชิรบารมีเนี่ยนะครับ FC เพราะนั้นก็เนี่ยวันนี้ให้ 2,000 1แถม1นะครับ 2,000 1แถม1นะครับเนี่ยปิดตาเก่าๆเขียวๆเลยนะฮะเนื้อเขียวๆนะสำริดนะครับเนื้อออกแบบ ออกไปทางเขาเรียกว่าเมฆสิทธิ์เนี่ย แต่อันนี้เป็นออกสำริดนะเนี่ยเอามาคู่กันนะเผื่อใครเอาคู่นะผมดึงเนี่ยนะเนี่ยเปิดอยู่ 3,000 4,000 ทั้งคู่นะวันนี้เอา นะ FC เอาไปเลยนะ 2,000 นะ1แถม1กันไปเลยนะครับผมดูที่ชอบซื้อที่ใช่ก็ว่ากันไปนะครับ FC นะครับว่ากันไปนะ เนี่ยนะฮะ เนี่ย นะครับเก่าๆเลยสำริดนะครับ FC นะ เนี่ยมีมาต่อผม 1,500 ไม่ได้ขายนะ ไม่ได้ขายเนี่ยนะครับ FC นะอยากจะได้ 2,000 เลยเดียวๆเลยนะฮะแต่วันนี้เอามาดึงหน้าพระกันไป นะครับ FC นะขายเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นนะครับขายเท่าไหร่ได้เท่านั้นนะฮะเพราะว่า ก็น่าจะคืนทุนกันไปเพราะว่าส่วนใหญ่ผมก็ต้องซื้อแบบ ตีรวมนะฮะ ตีรวมนะครับผม พระชุดนี้นะแล้วก็เนี่ย นางพญาเนี่ยกรุน้ำเนี่ยนะครับ สวยมากนะปกติต้องมีไม่ต่ำกว่า 2,500 3,000 นะเปิดกัน 5,000 ยังขายกัน คู่ละ 5,000 อะไรประมาณนี้นะครับผมเนี่ย ได้หลุดรอดหลงมาองค์เดียวเนี่ยนะครับ FC นะครับได้มาใหม่นะนี่ฮะเม็ดลงเม็ดแร่นะครับ FC นะฮะ เนี่ย อ่ะ 2,000 1แถม1ไปนะครับ FC นะฮะ หาเงินมาหมุนนะครับผม ขายเท่าไหร่ได้เท่านั้นนะฮะเนี่ย เก่าๆนะ ผงสุพรรณนะ ผงสุพรรณดินกรองต้องตราตึงนะฮะ นี่นะฮะผงสุพรรณดินกรองต้องตราตึงนะฮะเนื้อเขียวเลยนะครับลงรักลงทองด้วยนะครับ เนี่ย2,000 1แถม1นะครับ สุมกอซึ้งแร่มะขามงามจับใจนี่นะฮะอันนี้กุไหนเนี่ยผมลืมไปแล้วนะผมไม่แน่ใจเขาบอกกรุมาชื่อกุมาด้วยนะเนี่ย นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นกุทุ่งเศรษฐีแหละนะครับอย่างนี้นะอันนี้ดูดิเก็บไว้เป็นขี้มดตดยุงขึ้นนะเก่าจัดเก่าจริงนะแต่ตอนแรกผมกะจะเปิด 4-5 พันเลยนะตรงนี้แต่เนี่ยมาดูปุ๊บพระเขาลาวนี่นะพระเขาลาวนะ เนี่ยนะ เอาไป 2,000 1แถม1อ่ะนะครับ FC นะครับ พระเก่าจะล้าวชำรุดมากเลยก็ถือเป็นเรื่องธรรมดานะครับนี่ฮะแต่อยู่ในมือใหญ่นี่เขาไม่เอามาลดอย่างนี้แน่นอนนะฮะเนี่ยครับผม นะผมดูยังไงก็ความรู้สึกผมยังไงก็แท้ดูง่ายอ่ะนะพระอย่างนี้นะครับแห้งๆเก่าๆขนาดนี้นะครับ นะฮะไม่ได้เจอแบบสนามเจออะไรทั่วไปด้วยนะครับนะฮะ เนี่ยนะฮะชุดนี้นะครับผม โอ้เร็วหน่อยนะครับ <laughs> เอาไวไปแป๊บยิ่งทำไวก็ทำได้นะแต่ไม่ค่อยอยากจะทำนะ <laughs> มัวลีลานะมัวพูดเยอะพูดมากนะครับผม <laughs> ครับผมก็นั่นแหละเป็นนิสัยนะฮะเป็นบางทีก็อย่างที่บอกอ่ะ ถ้าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนั่นเลยไม่ได้คุยกับ FC มันก็ยังไงไม่รู้นะเหมือนโอ้โหจ้องจะขายกันอย่างเดียวเลยนะไม่พูดไม่คุยไม่เล่นไม่หยอกไม่เอินกันเลยนะ FC แต่วันนี้เอาไวหน่อยนะครับนะฮะประมาณนี้นะครับผมชอบก็ทักทายกันมาได้เลยนะครับ หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 061-898-7342 นะครับ 061-898-7342 นะครับหรือ add ไลน์ก็ ที่เบอร์นี้ก็ได้เลยนะครับไปที่เพื่อนๆด้วยหมายเลขโทรศัพท์หรือ add ไลน์ที่ผมปักหมุดไว้ใต้คลิปนะที่เป็นภาษาอังกฤษนะว่า add ไลน์นะครับ add ไลน์มาได้เลยนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา FC ทุกท่านไปก่อนนะครับผมโชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆถูกหวยกันทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ